ยาย อยากให้เจ้ารีวิวว่าเจ้าขับรถกระบะเป็นย้อนไผ นั่นๆๆๆ พวกเธอก็สิคิดว่าฉันขับเป็นย้อนก้อนแก้วก้อนคำแม่นบ่ ไม่มีแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเลยค่ะ <laughs> ฉันก็สิเท้าความตั้งแต่ตอนที่ทันได้ขับรถเป็นแม่นบ่ ก็หัวหน้าฉันก็สาวโบนั่นละ จากช่องง่ายๆสไตล์โบเบล เพิ่นก็สิไปออกรถมา แล้วเพิ่นก็สิหัดขับรถ เพราะว่าหยัง หน้างานฉันนะ บางทีออกไปงานไกลๆจังซี่ก็สิขับรถไปเองจังซี่นะ มันก็เลยเฮ็ดให้ฉันได้ฉุกคิดว่า เอ้า หัวหน้าขับเป็น แล้วเจ้าของสิมาขับบ่เป็น ว้าย บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว ไอ้โบน่ะไปเฮ็ดใบขับขี่ก่อนฉัน ส่วนฉันก็เลยคิดว่า กูลองหัดรถเบิ่งกันนะ แรกๆก็เลยให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะลองหัด หญิงเอ้ย ฉันสิบอกว่ามื้อแรกที่พาฉันไปหัดรถ เย็บแม่นมื้อต่อมาได้ไปเซ็นใบหย่ากัน <laughs> ตอนนั้นก็บ่ได้หัดขับรถอ้ายสีหมอกเด้ หัดขับรถคันวีออสคันเก๋งสีดำ ตอนนี้ก็ได้เอาไปไว้บ้านให้พ่อปู่แล้ว แต่ว่ารถเก๋งคันนั้นน่ะก็บ่แม่นเกียร์ออโต้เด้หญิง เกียร์กระปุก เกียร์ธรรมดา ฉันก็เลยคิดว่า เอ้า หัดเกียร์ธรรมดาดีละวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะสู หลังจากให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำหัดให้อยู่ประมาณ 2 มื้อ เอาจริงๆ คนสมองน้อย คนปึกๆอย่างฉันน่ะหญิง แฮ่งมาหัดรถเกียร์กระปุกก็บ่รอดค่ะ <laughs> จากนั้นอีนี่ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ก็ไปหัดเรียน ก็ไปเสียเงินเรียนเอาจังซี่นะ คอร์สเรียนอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงเนาะ ถามว่าเป็นบ่ ก็เป็นหญิง ออกถนนใหญ่ได้บ่ ก็ออกได้ แต่มันก็ยังพองูๆปลาๆแหม คือแบบว่าดับกลางไฟแดงอยู่นั่นล่ะ ดับดูดับหาว <laughs> บอกแล้วคนสมองน้อยๆนะ มือกับตีนมันบ่สัมพันธ์กันจักอย่าง แต่ว่าฉันก็มีคนหัดที่ใจดี มื้อนั้นก็ได้มีโอกาสไปหาไอ้เสี่ยงกับทีมงานเดอะแก๊งอีกแก๊งหนึ่งนั่นล่ะ แล้วมื้อนั้นก้อนแก้วก้อนคำกับไอ้เสี่ยงก็ไปรับจ็อบเฮ็ดงานซ่อมไฟ ส่วนฉันก็อยู่กับพี่นิดสองคน แล้วก็ถิ่มรถเก๋งดำนี่ล่ะไว้นำฉัน ฉันก็เลยบอกว่าพี่นิด ตอนเนี้ยดิวก็เสียเงินเรียนเบิดเงินตั้ง 4-5 พันแล้ว ดิวอยากขับให้มันคล่องๆกว่านี้ มื้อนั้นก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง พี่นิดว่าจั่งใดฮู้บ่ ปะ พี่พาขี่รถเข้าไปเล่นในนิคมพะนะ หญิง ฉันสิบอกว่านิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด แล้วก็สยามอีสเทิร์น ทุ่มหนึ่งนะ เทิงคาราวานรถตู้ คาราวานรถบัส ไหนสิรถส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์ ว้าย รถหลายบ่คัก แต่พี่นิดลาวให้ฉันขับตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านเลย จนว่าขี่ลัดเลาะอ้อมไปทางสะพาน 4 เข้ามาในนิคม ระหว่างที่ขับฝ่ากับรถติดแม่นบ่ หญิงเอ้ย บางทีนะ ดับกลางทางก็มี รถทางหลังเขาบีบแตรใส่ก็มีค่ะ แต่พี่นิดลาวแบบใจเย็นบ่คักเลยนะ ฉันหันไปฉันก็หน้าลาใส่ลาวเนาะ แม่พี่นิดเฮ็ดจั่งใด ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ สตาร์ท เอาใหม่ เริ่มใหม่ บ่เป็นหยัง ใจเย็นๆ เขาถ่าให้เขาถ่าไป เขาบ่กล้าขี่ตำเฮาดอก ไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป แบบ ณ ตอนนั้นนะ ลาวเป็นแม่พระในดวงใจฉันบ่คักเลย พี่นิดบอกเลย ถ้าให้ส้มโอกับบักแมนหัดให้ฉันนะ สองคนนี้ค้อนฟาดฉันคักๆ <laughs> พี่นิดเลยค่ะ พี่นิดคนเดียวเลยที่ว่าปลุกความมั่นใจของฉัน สร้างความมั่นใจของฉันในการขับรถมาได้บ่คัก หลังจากมื้อนั้นกลับมาจากพี่นิดแม่นบ่ หูย หญิง ฉันกล้าขับรถบ่คักเลย แล้วอีนี่ก็มันบัดทีนี้ ขับรถมาเฮ็ดงานซุมื้อค่ะ โรงงานก้อนแก้วก้อนคำขนาดอยู่ไกลกว่าเด้ตะกี้น่ะ แต่ว่าอีนี่ก็ยอมขับรถไปส่งเขาก่อน แล้วก็จั่งวกกลับมาจอดโรงงานค่ะ ยามมื้อแลงออกจากโรงงานก็ต้องแล่นไปฮับเขาก่อน เพราะว่าหลายคนก็ถามฉันเนาะ เอ้า โรงงานก้อนแก้วก้อนคำอยู่ไกลกว่าเธอ เธอคือบ่ให้เขามาส่ง เอาสู ก็จั่งว่าคนหัดรถเป็นใหม่ๆ ก็มันตัวบาดนี่ ดีตัวขี่ไปซื้อผงชูรสอยู่หน้าปากซอย ฉันบ่เอารถใหญ่ไป นั่นละจุดเริ่มต้นของการขับรถกระบะ แล้วก็ได้ขับรถเกียร์กระปุกของฉัน ถามว่าการหัดรถนะ มันยากบ่ มันก็ยาก แต่ว่าสิ่งสำคัญสำคัญเลยก็คือใจเฮาล้วนๆ พวกเธอคิดเบิ่ง คันให้บักก้อนแก้วก้อนคำหัดให้นะ บางทีนะหญิง ขี่นำก้นรถคันอื่น ฉันก็ฮู้อยู่ว่ารถอยู่ทางหน้า ฉันก็เบรกอยู่ บางทีฉันก็บ่ได้เบรกจ้อ บ่ได้เบรกใกล้เขาซ้ำเด้สู มันว่าจั่งใดฮู้บ่ นั่น ตำ ตำ สุยปิด หาลางเทื่อคือกัน ขี่กายรถคันอื่นเนาะ กระจกรถฉันกับกระจกรถเขาห่างกันเป็นวาเด้สู นางก็ฮ้องว่าจั่งใดฮู้บ่ แหม น้อยเดียว น้อยเดียวสิสากรถเขา หือ จะแม่นเนาะ แหม แหม ตอนกลับจากเขาสวนกวางมาระยองเนาะ เจ้าของนอนเมาเหล้าเบิดมื้อ แม่นไผคะ พาขับจากเขาสวนกวางจนมาฮอดปลวกแดงตั้ง 700-800 โล ตอนนั้นเนาะ เพิ่นแฮงเหล้าเบิ่งหมอลำยามมื้อคืน ฉันก็เลยได้อาสาขับรถให้หญิง ระหว่างจากขอนแก่นเนาะ จนมาฮอดชลบุรี มันหลับ มันบ่รู้เรื่องหยัง พอแต่ส่างเมาตื่นขึ้นแค่นั้นล่ะ ประมาณฮอดปลวกแดง พอมืนตาขึ้นได้ ท้วงนั่นท้วงนี่ โอ้นั่น เหยียบเกียร์แบบนั้น ปล่อยเกียร์แบบนี้ นั่นนั่น ไปใกล้เขาแล้วนั่น เฮ้ย มึงสั่งมานอนต่อไปเนาะ ตื่นขึ้นมาแล้วเว้านั่นเว้านี่โลด บักก้อนแก้วก้อนคำ <laughs> โอ้ตายละ ออกจนสิ 4 นาทีแล้วสู คาตายแต่เว้าเรื่องขับรถ แล้วเบิ่งมื้อนี้บ่ได้เว้าเนื้อหาการเฮ็ดแนวอยากแนวกินเลย เอฟซีก็สิว่าล่ะเนาะ อุ้ย ข้อยชินแล้ว เจ้านี่ รูปภาพวิดีโอเนื้อหาบ่ได้ตรงกับคำเจ้าเว้าจักเม็ด โอ้ยหญิง พวกเธอก็อย่าฟ้าวว่าให้ฉันหลาย เพราะว่าฉันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> หลังจากนั้น 20 นาทีผ่านไป กับข้าวของสองเฒ่าในแลงนี้ก็เกลี้ยงมิลินแล้วค่ะ คงบ่ต้องบอกดอกเนาะว่าเฮ็ดเมนูหยัง เบิ่งเอา <laughs>